เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ พวกเรากลุ่มโดเรมอน มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ 1. นางสาวหัทยาแบ่งสันเทีย 2. นางสาวทวินันท์ผลดี 3 และผมนายสมพรวังทศครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อหาจตุพลไทยทอล์กโชว์ครับเรื่องฮาน็อตหลุด ก็จะเป็นตลก คลายความเครียดปนสาระนะครับ
ค่ะจากที่ดิฉันได้ดูจตุพลไทยทอล์กโชว์มานะคะ ก็จะพูดเรื่องสังคมส่วนใหญ่ พ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูก เนื่องจากเวลาส่วนใหญ่อยู่กับงานค่ะ
สำหรับเรื่องที่2นะคะจะเป็นเรื่องการใช้ภาษาของวัยรุ่นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะวัยรุ่นก็จะมีการใช้คำภาษาที่เป็นไทยคำอังกฤษคำนะคะ แล้วก็เรื่องของการร้องเพลงที่ใช้ภาษาไทยคำที่ผิดเพี้ยนไปนะคะ
3นะครับก็จะเป็นการสนทนาระหว่างคนไทยกับคนต่างชาตินะครับ ก็ ถึงคนไทยจะสนทนาแบบเขินๆอายๆก็บ่งบอกได้ว่าคนไทยสามารถสนทนากับคนต่างชาติได้ครับ
สำหรับประโยชน์ของการดูจตุพลไทยทอล์กโชว์นะคะ ก็จะได้รู้ถึงสภาพสังคมไทยในปัจจุบันในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ ซึ่งมีการใช้ภาษาที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม ซึ่งเราก็ควรที่จะกลับมาแก้ไขในจุดนี้ค่ะ
ครับกลุ่มโดเรมอนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ